เมื่อเป็นเด็กใหม่แล้วต้องประชุมครั้งแรก
ทุกคนรู้ agenda ของการประชุมวันนี้ใช่ไหมคะ
ไทยคำอังกฤษคำอีกแล้วแปลไม่ออกอะ Agenda คือวาระการประชุม
Goal ของการประชุมครั้งนี้นะคะ
Go คือไปใช่ไหม อุ้ย go ไม่ได้แปลว่าไป แปลว่าเป้าหมาย
เราจะพูดถึง target เดือนนี้ค่ะ
Target แปลว่าเป้าตัวเลขอะ
แล้ววิธีการที่เราจะ achieve ยอดนี้ให้ได้เธอบอกฉันมาสิ มี process ยังไงบ้าง
คุณดิว process คืออะไรอะ process แปลว่ากระบวนการขั้นตอน achieve คือแบบทำให้มันสำเร็จอะ
และ engagement เนี่ยสูงไหม
ตอบไม่ถูก Engagement แปลว่าความมีส่วนร่วมของคุณอะที่เข้ามาดูโพสต์เราเยอะๆอะ
แล้ว ad ที่ยิงไปอ่ะได้ผลไหม
Ad ที่เติม s อะคือ ads เนี่ยมันย่อมาจาก advertisement ก็คือโฆษณา
แล้ว margin อ่ะเท่าไหร่
อะไรคือ margin อะ margin คือแบบส่วนต่างกำไรอะไรอย่างเงี้ย คือมีต้นทุนแล้วก็มี margin ขึ้นมาอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
แล้ว product ล่าสุดคืออะไร
Product คือตัวสินค้าเลยอะ